ชลน่านออกมาตอบชัดๆนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตอบคำถามสื่อมวลชนกรณีประโยคไล่หนูตีงูเห่าที่พรรคเพื่อไทยเคยหยิบยกมาใช้ตอนหาเสียงแล้วในวันนี้ทั้งสองพรรคมานั่งจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันเมื่อถูกสอบถามประเด็นนี้เป็นอย่างไรนายแพทย์ชลน่านตอบว่าเพื่อไทยและภูมิใจอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างเช่นการรณรงค์คำว่าไล่หนูตีงูเห่าไม่เป็นการรณรงค์เพื่อให้ได้มาเพื่อคะแนนเสียงของการเลือกตั้งกิจกรรมแต่ละครั้งจัดบนจุดประสงค์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นๆมิติการเมืองเราไปขอคะแนนเสียงจากประชาชนเราไม่เคยประกาศว่าเราเป็นศัตรูกับใครเทคนิคการหาเสียงต่างฝ่ายต่างมีเราไม่เคยคิดว่าเราเป็นศัตรูกันโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยไม่เคยเป็นศัตรูกับใครหลังจากยุติการมอบอำนาจจากพี่น้องประชาชนจากการเลือกตั้งเราก็มาทำหน้าที่จากการมอบอำนาจของประชาชนมาก็มาร่วมกันทำโดยบรรยากาศตอนให้สัมภาษณ์ของทั้งคู่ไม่มีความตึงเครียดมีการหัวเราะหยอกล้อกันตลอดเวลาแม้กระทั่งตอนนายแพทย์ชลน่านพูดผิด